แค่นาห้าสวย
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน
นักวิทย์น้อยโดย
ก็อยาก
นักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งสองสามค่ะ
จากการเรียนรู้เรื่องโลกสวยด้วยสีสัน เด็กๆและครูได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน เห็นต้นไม้ ดอกไม้สีสันมากมาย
สดชื่นดีจังเลยค่ะ
แต่เด็กๆสังเกตเห็นใบไม้แห้งสีน้ำตาลร่วงหล่นอยู่มากมาย
มากเลยค่ะ
เยอะมากเลยเหรอ
เดี๋ยวหนูช่วยกันเก็บนะคะ
โอเคค่ะ
ขาใบแห้งเต็มเลยค่ะ
ไหนลูก โอ้ ใบแห้งเต็มเลย
เต็มนี่เลยค่ะ
เต็มเลยเหรอคะ เอ๊ะเด็กๆคิดว่าใบแห้งนี้เราจะไปทำประโยชน์อะไรได้บ้างเนาะเอาไปทำอะไรดีลูก สีออกน้ำตาลเหรอลูก ติดมือมานิดนึงใช่ไหมลูก เราจะสกัดสีของใบไม้แห้งนี้ได้หรือเปล่า และจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้อีกนะ
พวกเรา
จุดประสงค์การเรียนรู้ของการทำโครงงานในครั้งนี้
เพื่อศึกษาวิธีการสกัดสีจากใบไม้แห้งได้ และเพื่อสามารถบอกความแตกต่างของผลการย้อมผ้าที่ต่างชนิดกันได้
วิธีการตำ หยิบใบแคนาที่เตรียมไว้หนึ่งถ้วยลงไปในครก แล้วพยายามตำให้ละเอียด ตักใส่กะละมัง แล้วเทน้ำตามลงไปสามแก้ว
ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ
คนให้เข้ากัน แล้วใช้กระชอนกรองเอาเศษใบไม้ออกให้เหลือแต่น้ำ
บ้านนักคิดวิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักคิด
จากนั้นเทใส่ขวดใส สีที่ได้คือสีน้ำตาลเข้มค่ะ วิธีการต้ม เทน้ำสามแก้วลงไปในหม้อต้ม หยิบใบแคนาแห้งหนึ่งถ้วยลงไปในหม้อต้ม ปิดฝารอน้ำเดือด
ครูคะมันหอมจังเลยค่ะ
มันหอมเหรอลูก อืม อย่าอย่าไปดมใกล้นะลูกน้ำยังร้อนอยู่ค่ะ
หอมมากเลยค่ะ
มีกลิ่นหอม แล้วสีมันเป็นยังไงลูก
สี
น้ำร้อนคุณครูต้องช่วยนะคะ
ขามันเหมือนสีกาแฟเลย
ใช้วิธีการต้มสีที่ได้คือสีดำค่ะ ขั้นตอนที่สี่ สังเกตและการบรรยาย เด็กและครูร่วมกันสนทนาเกี่ยวกับสีใบแคนาแห้งที่ผ่านการขยำ การตำ การต้ม จากการสังเกตด้วยตาเปล่า พบว่าการต้มจะได้สีที่เข้มกว่าการขยำและการตำ และเด็กๆช่วยดมกลิ่นของน้ำใบแคนาแห้ง ขั้นตอนที่ห้า บันทึกผลการทดลอง สรุปว่าการขยำได้สีน้ำตาล การตำได้สีน้ำตาลเข้ม และการต้มได้สีดำ ไม่ตรงกับข้อสันนิษฐาน ขั้นตอนที่หก สรุปและอภิปรายผล จากการศึกษาทดลองของเด็กๆ ได้เรียนรู้ว่าเรื่องการสกัดสีของใบแคนาแห้ง มีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง เด็กๆสันนิษฐานว่าการขยำได้สีน้ำตาลอ่อน การตำได้สีน้ำตาลเข้ม การต้มได้สีเหลือง จึงไม่เป็นตามข้อสันนิษฐานที่ตั้งไว้ แต่สิ่งที่ค้นพบใหม่คือ การสกัดสีจากใบแคนาแห้ง โดยวิธีการต้มทำให้ได้สีชัดเข้มข้น ทั้งสามวิธีนี้ได้สีออกมาไม่เหมือนกัน เนื่องจากอุณหภูมิของน้ำ และการขยำ การตำ แรงบดใบให้ละเอียดก็ไม่เท่ากัน ขั้นตอนที่สาม ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เด็กๆช่วยกันจัดเตรียมอุปกรณ์การทดลอง สอง ครูแนะนำวิธีการทดลอง เพราะเตามีความร้อน เด็กไม่ควรหยอกล้อกัน เพราะอาจเกิดอันตรายได้ สาม เด็กและครูวางแผนการทดลอง สี่ วิธีการทดลอง ห้า นำใบแคนาแห้ง ขยำ ตำ และต้ม เด็กๆช่วยกันเก็บใบแคนาที่ร่วงหล่น คัดแยกเศษไม้ใบหญ้าออก เลือกเอาเฉพาะใบแคนาแห้ง จากนั้นนำไปล้างแล้วผึ่งลมไว้ให้แห้ง
ล้างเสร็จแล้วค่ะ
ล้างเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วช่วยกันขยำใบไม้ตามวิธีการที่ตกลงกัน
อย่าให้หกนะลูกอย่าให้หกนะเท ปึ๊บเอาแก้วที่หนึ่ง
แก้วที่สอง
แก้วที่สอง
เดี๋ยวทำแก้วที่สามแล้ว
แก้วที่สาม แก้วที่สาม เอาเทเทเอาทีนี้คั้นน้ำออกเลยลูก เอาตั้งแก้วไว้ดีๆเออคั้นคั้นคั้นนั่นแหละช่วยกันช่วยกัน ช่วยกัน สีมันออกเลยลูก
ออกค่ะ
จากวิธีการขยำได้น้ำสีคล้ายโคลน เมื่อกรองใส่ขวดใสตั้งไว้ ได้สีน้ำตาลค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เด็กๆ จะเอาสีของใบไม้แห้งออกมาได้อย่างไร เด็กๆ ทดสอบโดยการฉีกใบไม้แห้ง แล้วสังเกตว่าสีติดมือหรือไม่ ผลปรากฏว่ามีสีน้ำตาลเล็กน้อย แต่สีไม่ติดมือ เด็กๆ และคุณครูจึงร่วมสนทนากันว่าจะมีวิธีการใดที่จะทำให้ได้สีของใบไม้แห้งออกมาให้ได้มากที่สุด จากประสบการณ์เดิม และเด็กๆนำกลับไปถามผู้ปกครอง ได้คำตอบว่าการสกัดสีจากใบไม้มีวิธีการดังนี้ หนึ่ง การขยำ สอง การตำ สาม การต้ม เด็กๆ และครูจึงช่วยกันลงความเห็นต่อไปอีกว่า
เราจะเอาใบอะไรดีมาสกัดสี นะคะเราจะเอาใบอะไรดีมาลองสกัดสีดูเดี๋ยวนักเรียนช่วยกันลงคะแนนตรงนี้นะคะเลือกอันไหนก็ใส่หัวใจอันนั้นนะคะ โอเคค่ะไปเลือกอะไรต่อ ใส่หัวใจที่ใบอะไรดีนะ
ตั้งคำถามที่เด็กๆอยากรู้
หนึ่ง
เราจะสกัดสีของใบแคนาด้วยวิธีการขยำ การตำ การต้ม จะได้สีที่เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร สอง น้ำสีที่สกัดจากใบแคนาแห้งนำมาย้อมผ้าได้หรือไม่ สาม การย้อมผ้าต่างชนิด สีที่ได้จะแตกต่างกันอย่างไร จึงเป็นที่สนใจของเด็กๆ ที่จะเรียนโครงงานเรื่อง แคนา ผ้าสวย
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน
คำถามที่หนึ่ง เราจะสกัดสีของใบแคนาแห้งด้วยวิธีการขยำ การตำ การต้ม จะได้สีที่เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร
สนุกทุกวัน
ขั้นตอนที่สอง การรวบรวมความคิดเห็นและข้อสันนิษฐาน หากเราใช้วิธีการขยำจะได้สีน้ำตาลอ่อน วิธีการตำจะได้สีน้ำตาลเข้ม วิธีการต้มจะได้สีเหลือง และสำรวจอุปกรณ์ที่จะนำมาปฏิบัติการทดลอง